สวัสดีครับทุกท่าน อัลบั้มซีมอก็เป็นความแตกต่างใหม่ๆครับที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นในมุมใหม่ๆคือจริงๆไอตอนที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบผมชอบมากๆแล้วก็ พอได้เริ่มทำโปรเจกต์อะแล้วก็มีคิดกับพี่อีกท่านหนึ่งแล้วก็ลองคิดว่าเฮ้ย ตอนแรกยังไม่มีชื่อครับแล้วพอทำไปทำมาแล้วรู้สึกว่ามันเห็นความแตกต่างในหลายๆมุมมาที่เช่นเพลงที่มันแตกต่างกันใน5เพลงแล้วก็มี5โปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยครับเรื่องของMV ที่มี mood character ที่แตกต่างกันถึงแม้ว่าจะออกมาน้อยหน่อยนะครับแต่ ก็จะมีความแตกต่างกันก็เลย ได้ชื่อมาว่า See More คือ ได้เห็นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ยังคงคิดถึงเป็นประจำแค่คิดถึงไปวันๆอยากให้ใจเราส่งถึงกันจะมีแต่ฉันคิดไปคนเดียวหรือเปล่ายังคงคิดถึงเรื่องเดิมๆนานแล้วเราไม่ได้เจอที่ตรงนี้ยังเป็นของเธอจะมีทางไหนที่ทำให้เธอกลับมาอีกสักครั้ง
คือ เพลงเป็นประจำเนี่ยครับก็เป็นเพลงที่มีพี่รัฐครับพี่รัฐ Tattoo Colour ได้แต่งทั้งเนื้อแล้วก็ทำนองขึ้นมาแล้วก็เป็น ให้ความรู้สึกว่าเรายังคิดถึงใครบางคนอยู่เป็นประจำครับ พอมันเป็นแนวทำนองนั้นก็เลยตั้งชื่อเพลงว่าเป็นประจำขึ้นมาครับ
เอาทีละแก้วไหม Yeah ตอนนี้ก็คุยไปก่อนรอให้เธอประทับใจ เอาทีละแก้วไหม Yeah ไม่ใช่ว่าทำทุกอย่างแล้วเธอจะยอมมาสนใจ
เพลงที่2เนี่ยครับก็เป็นเพลงค่อยๆไป ค่อยๆไปนี่ก็อันนี้เริ่มต้นจากไอเดียของผมเองเพราะว่าใน5เพลงนี้ครับมันจะคล้ายๆว่ามันดึงมาจากนิสัยของผมเองแล้วก็เลย แต่งมาแล้วก็เขียนมาเป็นแต่ละเพลงซึ่งค่อยๆไปอะครับมันเป็นเพลงที่สื่อเกี่ยวกับว่าคือผมมาเป็นคนที่แบบ ชอบทำอะไรทีเดียวหลายๆอย่างแล้วก็พร้อมๆกันแล้วมันก็ คือถามว่าพร้อมกันมันก็ดีแต่ว่าบางทีมันก็จะไม่สำเร็จสักอย่างแล้วมันก็ไม่ได้ดีสักอย่างค่อยๆไปมันก็เลยเป็นเพลงที่สื่อออกมาว่าเฮ้ยมันค่อยๆเอาทีละก้าวก็ได้ไหมหรือว่าค่อยๆไปก็ได้ไหมแล้วก็มาตีความเป็นความรักซึ่งทั้งหมดเนี่ยได้ตีความเป็นความรักทั้งหมดเลยใน EP นี้นะครับ
อยากให้เธอได้รู้ว่า ถ้าเธอทนไม่ไหวให้วางใจอยู่ตรงนี้ ถ้าเธออึดอัดใจให้รู้ไว้ว่าอย่างนี้
วางใจนี่ก็จะเป็นเพลงที่เอามาจาก ความเป็นเพื่อนครับด้วยความที่แบบนิสัยของเพื่อนแต่ละคนที่เราเจอแล้วเราก็เป็นยังไงกับในกลุ่มเพื่อนด้วยซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้พูดกันแต่ว่าคือเราสามารถที่จะเข้าใจกันได้แล้วก็สามารถวางใจกันได้ครับ แล้วก็กว่าจะมีเธอลำดับที่4นะครับอันนี้ วางใจเนี่ยเพิ่งปล่อยไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ว่า กว่าจะมีเธอเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยเป็นลำดับต่อไป กว่าจะมีเธอเนี่ยเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ตั้งใจเขียนมาถึงความรักที่ผมได้รับจากทุกคนครับว่ากว่าจะมีวันนี้ มันก็ ค่อนข้างยากแหละแล้วก็กว่าจะได้มีเธอมาครับผม แล้วก็เพลงดื้อ เพลงนี้เป็นเพลงที่ คือในส่วนตัวนะครับแอบแบบว่า <laughs> สปอยนิดนึงว่าคือผมมาเป็นคนที่ชอบเพลงดื้อมากที่สุดใน EP นี้ครับแล้วก็ คือมันมาจากนิสัยเหมือนกันแหละว่าคือผมเป็นคนที่ ดื้อเงียบมั้งครับคือในคำนิยามอะไรเงี้ยคือรับฟังแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำตามทั้งหมดซะทีเดียวแล้วก็เลย รู้สึกชอบกับเพลงนี้มากๆแล้วก็สื่อสารออกมาเป็นในมุมมองความรักเหมือนเดิมใน EP ทั้งหมดนะครับที่ผ่านมา ก็ ประมาณนี้ครับ ผมว่าน่าจะเป็นเพลงดื้อนี่แหละครับน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วก็เป็นเพลงที่ยากที่สุดในการทำด้วย เพราะแบบผมรู้สึกว่ามันเหมาะมากแล้วมันรู้สึกว่ามันก็ดื้อแหละมันก็ดื้อจริงแหละพอกลับมามองแล้ว คือต้องบอกว่าประสบการณ์ในการทำเพลงของผมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงประกอบละครและส่วนใหญ่แล้วก็ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปแฟนมีตติ้งบ้างนะครับ ในที่ให้ทุกคนได้แบบได้เห็นกันแล้วแต่ว่า พอมันมาเป็นโปรเจกต์เพลงของตัวเองอะ คือมันยากมากเลยครับ คือมันยากมากตรงที่ว่าคือเราอะต้องเริ่มตั้งแต่แบบคิดตั้งแต่ทำโปรเจกต์เพลงทั้งหมดแล้วก็มาร้องเพลงซึ่งพอมันเป็นอย่างเพลงละครที่ผมแบบไปร้องอย่างเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่จะใช้ character ใน การร้องเพลง character ของตัวละครนะครับมาใส่ในเพลงแต่ว่าพอมันเป็นของตัวเองเนี่ยคือมันจำเป็นต้องหา character ที่ชัดเจนของตัวเองเพื่อใส่ไปในเพลงมันก็ยากอะเอาจริงๆมันก็ยากมากครับ ได้เรียนรู้ เยอะมากเลยครับ คือต้องบอกว่าโปรเจกต์ EP เนี้ยคือมันโปรเจกต์ที่ผมอะเริ่มทำของผมเองนะครับหมายถึงว่าทำของผมเองแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆหลายๆฝ่ายมากๆเลยครับแล้วก็พอมาทำก็รู้สึกว่า โอ้ มันยากมากเลยอะมันยากมากเลยเพราะว่ามันไม่คุ้นชินด้วยครับไม่คุ้นชินด้วย เยอะมากเลยครับ คือผมชื่นชอบพี่ๆที่เป็นนักร้องแบบเยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดตอบมาเร็วตอนนี้ก็น่าจะเป็น V ก็ได้ครับผมเพิ่งไปเล่น MV ให้เขาแต่ว่า อยากเอามาร้องด้วยเพราะว่าคือผมอะคือขอขยายนิดเดียวแบบนอกเรื่องนิดเดียวครับคือผมมาไปร้องเพลงกับเขาในงาน AS ตอนนั้นที่เป็นซินยอริต้าแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากเลยอะแล้วก็มีเสน่ห์มากครับ ผมว่ามันเริ่มต้นจากความ อยากรู้อยากเห็นแหละครับแล้วก็เริ่มต้นจากความชอบ คือได้พูดกันตรงๆตอนที่ทำไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ค่อยได้สนุกเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> คือปกติเนี่ยผมอาจจะชอบสนุกตอนที่เริ่มคิดเพราะเริ่มคิดเรายังไม่ลงมือทำไงครับพอเริ่มคิดยังไม่ลงมือทำเราก็แบบสนุกหมดเลยแบบเฮ้ยอันนี้มันน่าจะดีมากๆพอแต่ว่าพอทำมาจริงๆแล้วอะ แม้แต่กระทั่งตอนที่ไปอัดร้องเงี้ยครับพอทำออกมาแล้วแล้วก็พอมาฟังแล้วก็บอกว่า ไม่ได้จริงๆอะที่แบบ คือรู้ตัวเองว่ามันอาจจะยังไม่ถึงในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้แล้วก็แบบพี่ครับแบบขออัดใหม่ได้ไหมหรือว่าทำอะไรได้ไหมอะไรเงี้ยคือด้วยความที่พอมันทำจริงๆอ่ะมันมีข้อจำกัดเยอะในเรื่องของความสามารถของผมนะครับคือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่น เกี่ยวกับเรื่องความสามารถของผมแต่ว่าก็พยายามอย่างเต็มที่แหละที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ มันช่วยฮิลได้ตลอดเลยครับคือเพลงคือปกติผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากแล้วก็เป็นคนที่ เวลาจะคิดไอเดียอะไรหรือว่าจะทำอะไรอ่ะคือผมก็จะเปิดโหมดเพลงต่างๆสมมติว่าเราคิดงานแล้วก็แบบชอบแบบ lo-fi อะไรเงี้ยคือแบบนั่งเปิดคออ่านหนังสือก็ lo-fi แล้วก็สมมติถ้าเกิดแบบอยากสนุกขึ้นก็เปลี่ยน mood เพลงเวลาทำอะไร ก็จะทำไปกับ mood เพลง mood เพลงต่างๆ มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้อารมณ์ของเรามันมีกราฟขึ้นลงมันก็ทำให้เราได้ทำงานได้ง่ายขึ้น เป็นความสุขแบบสบายๆแล้วกันครับ คือโปรเจกต์นี้ผมตั้งขึ้นมาด้วยความที่ว่าคือมันจะไม่ใช่เพลงที่แบบโอ้ร้องแบบร้องยากขนาดนั้นหรือว่าเป็นแบบเป็นเพลงที่แบบหวือหวาตีลังกาขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นเพลงที่ออกมาในสไตล์ที่สบายๆหน่อยเพราะว่าตอนที่เริ่มทำกันเพราะว่าผมบอกว่าคือผมมาเป็นคนแบบสายชิลนะครับพี่ตอนที่เขียนเพลงกันนะครับผมเป็นคนสายชิลมากแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะ มันน่าจะดีถ้าเกิดมีเพลงตัวเองฟังแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังดูแบบสบายๆดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ชื่นชอบเยอะมากเหมือนกันนะครับคืออย่างแฟนๆเขาก็รอแล้วก็แบบชื่นชอบซึ่งแต่ละเพลงเนี่ย คือด้วยความที่ โปรดิวเซอร์คนละคนคนทำเพลงคนละคนคนเขียนเพลงคนละคนนะครับ ก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันซึ่งความชอบของเพลงอ่ะก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับอย่างแบบแฟนๆของผมเนี่ยครับเขาก็บางทีเขาก็ชอบเพลงที่1บางทีเขาก็ชอบเพลงที่3บางคนก็ชอบเพลงที่2ซึ่งคนที่ชอบเพลงที่1ก็อาจจะไม่ได้ชอบเพลงที่3ก็ได้ซึ่งมันมีแบบหลากหลายสีสันมากๆแล้วก็เป็นแนวใครแนวมันเลยครับมันก็เป็นความวาไรตี้อันหนึ่งที่ทำ EP นี้ขึ้นมาครับ น่าจะเป็นทุกคอมเมนต์แหละครับ ผมรู้สึกว่า ดีอะดี คือดีใจที่ทุกคนชอบครับที่ทุกคนชอบ วางใจนี้จะเป็นเพลงที่แบบดู Pop ขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเพลงที่เร็วที่สุดใน EP นี้ครับวันนี้คือเร็วแล้วเร็วแล้ว ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเพื่อนแหละครับที่เล่าไปเมื่อกี้แล้วก็เป็นเพลงที่ฟังดูสนุกซึ่งในตอนแรกอะครับ คือตอนที่ทำเพลงนี้ขึ้นมามันมีท่อนฮุกที่สามารถแบบจำได้ง่ายหน่อยแบบมันจะมีแบบ เธอทนไม่ไหวให้วางใจอยู่ตรงนี้แบบจิ๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบเป็นความสนุกขึ้นมาแล้วก็มีความอัพบีทขึ้นมาอย่างโซโล่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ เพลงส่วนใหญ่อะมัน เริ่มต้นมาจากนิสัยของผมนะครับแล้วเพลงนี้ก็เริ่มต้นจากนิสัยเช่นเดียวกันก็เอามาจาก ความรู้สึกที่มีกับเพื่อนๆแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มทำหมดเลยครับว่าดนตรีเป็นยังไงเขาก็พี่ๆเขาก็ให้โอกาสผมในการออกความคิดเห็นว่าอยากทำอะไรหรือว่าไม่อยากทำอะไรบ้างครับก็เริ่มมาเรื่อยๆ ไม่แน่ใจเลยครับคืออย่างสมมุติว่าอย่างเพลงแรกกับ เพลงที่สองเนี่ยมันจะเป็นมูดที่แตกต่าง จากชีวิตผมโดยสิ้นเชิงแต่ว่าเพลง วางใจเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงละมันจะเป็นความแบบขี้เล่นตลกตลกแบบชิลๆสบายๆผมว่ามันก็เป็นสะท้อนอีกมุมหนึ่งของตัวผมอย่างชัดเจนด้วยครับ เอา คือไม่ได้คาดหวังเลยครับ คืออย่างปกติผมทำงานอื่นผมก็ยังมีคาดหวังบ้างนะครับ แต่ว่าในอัลบั้มเนี้ย คือตอนทำครั้งแรกอะเราก็คาดหวังแล้วเราก็คิดไว้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าพอมันทำเสร็จแค่เฉพาะตอนอัดเพลงทั้งหมดนะครับ คือผมก็รู้สึกได้ว่าโอเค คือไม่ได้คาดหวังแล้วว่าทุกคนหรือว่าคนที่ฟังอ่ะจะชอบมากน้อยแค่ไหนผมว่าอันเนี้ยมันเป็น ความสนุกแล้วก็ความสุขที่ผมได้ทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่า พอใจ ในผลงานในระดับของความสามารถที่มีอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคาดหวังตัวเองไว้สูงมากแต่ว่าพอมันออกมาเราก็จะได้เห็นว่า สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปและเสร็จลงไปอ่ะคือมันก็คนละเรื่องกันแหละ <laughs> คือเราก็รู้แบบพอรู้ความสามารถของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มมาก่อนโควิดอีกนะครับ คิดว่าโควิดนานมากแล้วผมก็เริ่มมาแบบเริ่มมานานมากแล้วแล้วก็พอเริ่มแต่ว่าตอนที่เริ่มทำมันก็เริ่มทำเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องมีตั้งแต่ รวบรวมพี่ๆทุกท่านแล้วก็เขียนเนื้อเพลงแล้วก็เริ่มอัดเพลงซึ่งก็ใช้เวลากันมาแบบ ตอนอัดเพลงก็มีช่วงที่แบบน่าจะช่วงที่เราอยู่กันโควิด -19 ก็ยังคงมีอัดเพลงอยู่ครับถามว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากไหมผมคิดว่า น่าจะไม่มากเท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากไปกว่าการที่ผมทำเพลงแล้ว ลุกขึ้นมาทำเพลงผมว่าผมก็เปลี่ยนแปลงแบบ สุดสุดสุดแล้วสุดแล้ว ก็ไม่ได้กลัวคนสับสนครับคือพอดีว่าตอนนั้นวีเขาชวนมาเขาบอกว่าแบบกำลังจะ ทำเพลงซึ่งโปรเจกต์ของเขามันเป็นเพลงภาษาไทยเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบผมไปเล่นผมบอกว่า ได้เลยครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวไปช่วยเล่นให้ ขอแสดงความเสียใจคือผมทำ MV จบไปแล้วครับปัญหาก็เลยไม่ได้มีโอกาสชวนมาเล่นครับ ผมว่าคงไม่มีพลิกแล้วล่ะครับผมว่าอันนี้คือ พื้นฐาน ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเพียงพอแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ งานละครงานแสดงนะครับรวมถึงงานแสดงทั้งหมดแล้วก็ งานเพลงผมว่า น่าจะมีความสุขกับมันแล้วแต่ว่าปัญหาคือเราแค่ต้องพยายามทำมันให้ดีขึ้นให้ได้นะครับ ผมก็ทำอะไรไปเรื่อยเลยครับผมก็นั่งดูซีรีส์แล้วก็ ดูละครแล้วก็ เตรียมตัวที่ จะถ่าย ละคร ต่อไปครับก็อ่านบทแล้วก็เตรียมบทเพราะว่า คือปกติละครที่ผมทำก็คือบทก็จะค่อยๆมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนหยุดกันไปยาวๆบทก็เริ่มมาครบแล้วเราก็ต้องมาทำกันบ้านเพิ่มรอวันที่โควิดเสร็จแล้วก็เราก็ออกทำงานเดิมครับ ไม่แน่ใจว่ามากขึ้นไหมครับ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกลับไปรอบแรกเลยครับ <laughs> คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายละครเลยนะครับคือก็น่าคืออย่างกองละครเขาก็ ระมัดระวังแหละแล้วก็กลัวว่าแบบทีมงานจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยต้องรอดูสถานการณ์แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ไปครับ ไม่รู้เหมือนกันครับก็น่าจะมีมั้งครับแต่ว่า คือมันว่างเลยครับคือผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยอยู่บ้านแล้วก็ออกกำลังกายแบบ bodyweight แบบวิดพื้นซิทอัพอะไรไปเรื่อยอย่างผมอะไรครับก็เล่นสนุกสนุกครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจส่วนเล็กๆที่จะให้ทุกคน ผ่านในช่วงโควิด -19 นี้ไปได้นะครับเพราะว่าจริงๆรอบนี้ก็หนักพอสมควร ก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีถ้าเกิดเรามีกำลังใจที่ดีไม่ว่า พอมันกลับมาเราก็จะได้มีสติเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมร่างกายไว้ให้พร้อมเพื่อให้เราได้สู้ กันครั้งใหม่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ครับ น่าจะปลายปลายเดือนน่าจะเริ่มปล่อยพวกปกพวกอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นก่อนครับ ครับก็ฟัง3เพลงกันไปก่อนนะครับ ไม่รู้เลยครับอันนี้ต้อง <laughs> แล้วแต่ทางผู้จัดเลยครับว่าคือเขาต้องเห็นสมควรด้วยแหละครับว่าเพลงนั้นมันเหมาะกับละครไหมแต่ว่าก็น่าจะมีโอกาสนะครับ น่าจะมีโอกาส โจโจ คือผมมันเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแรปมากนะครับแล้วก็ แต่ไม่แน่ใจว่าความที่ชอบฟังผมนั้นจะเหมาะกับการที่ผมจะได้ทำมันหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไป ว่าจะมีโอกาสไหม ช่วงนี้ดูแลสุขภาพค่อนข้างเยอะมากๆครับเยอะมากๆเรื่องของการกินด้วยแล้วก็การออกกำลังกายด้วยการพักผ่อนด้วยอย่างเงี้ยครับก็คือด้วยความที่ตอนที่ทำงานก็จะละครติดกัน7วันก็จะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็จะร้องหาการออกกำลังกายพอมีช่วงนี้มาก็เลยพยายามฝืนตัวเองในการออกกำลังกายให้ได้ครับ ให้ได้มากๆเพราะว่า อยากให้ร่างกายแข็งแรงแหละแต่ว่า ไอ้เรื่องหุ่นนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปถึงไหนแต่ว่า ในเบื้องต้นอยากให้สุขภาพแข็งแรงแหละเราจะได้มีแรงไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ได้เรียนรู้เยอะครับ ได้เรียนรู้เยอะจากการทำเพลง ว่าสิ่งที่เราคือ ผมว่าเพลงมันเป็นตัวตนแหละครับคือผมมาชอบฟังศิลปินแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินน่ะได้นำเสนอตัวตนออกมาได้แบบชัดเจนมากแต่ว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จริงๆเลยก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังตัวเองไว้แค่ไหนแล้วยังทำมันไม่ได้ครับนั่นหมายความว่าตัวตนมันก็จะออกมาไม่ชัดก็เลยรู้สึกว่า เป็นโปรเจกต์ที่ดีที่ทำให้ผมรู้ว่าผมต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองในทิศทางไหนบ้างเพื่อให้ความสนุกในการทำหรือว่าความสุขในการทำศิลปะนี้มีมากขึ้นครับ ก็เป็นโปรเจกต์อัลบั้มที่ผม ตั้งใจ ไว้มากๆนะครับที่จะทำมันแล้วก็ทำด้วยความแบบสุขแล้วก็ความสนุกมากๆก็อยากจะ ให้ช่วยติดตามเพลงกันด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยว จะมีละครด้วยครับคือผมถ่ายจบแล้วก่อนโควิดนี่เองก็ชื่อกระดาษรักครับผมทางช่อง3ก็เล่นกับพี่แอนทองประสม ก็รุ่นใหญ่เลยแล้วก็ มีพี่คิงสมจริงเป็นผู้จัดครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ